จอดลงไปซื้อผักครับ ใกล้ถึงหม่องใส่บ่วงหนูแล้วครับ กำลังลงไปซื้อผักกับเครื่องปรุงเนาะ เอาไว้ถ้าไปเฮ็ดแนวกินมื้อแลงครับ <laughs> ไป เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หม่องใส่บ่วงครับ ไปหม่องจอดรถเลยล่ะเนาะ ฝนก็ตกรินครับ
หลังปีใหม่นี่ผมอยากมาหากันต่อหาว่า
อยู่ได้ย้อนมีน้องเข้ามา ขอบคุณน้องหลา ที่เข้ามาในเมื่อที่อ้ายเสีย
ห้องน้ำผมว่าป่วยหนูเป็นร้อย
มีคนนอนนาบ่
บ่มี มันเป็นเถียง เป็นเถียงที่
สิเป็นแค่คนธรรมดา น้องกะอาสาเข้ามาดูแลและใช้ชีวิตไปจนเฒ่าแก่นำกัน อ้ายสิขอดูแล ฮักแท้ที่น้องมอบให้
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับ มาพบพ้อกันกับบรรยากาศอยู่กลางไฮ่นาอีกแล้วครับ นี่มาใส่บ่วงครับ หาใส่บ่วง เบิ่งอุปกรณ์ที่เตรียมมามื้อนี้ครับ มารอบนี้บ่วงหลายกว่าเก่าครับ นี่ก็บ่วงเด้เนี่ย นี่ครับ เฮ็ดบ่วงเสริมมารอบนี้มา 200 กว่าหลังเลยครับ รวมกันอยู่นี่ 500 กว่าครับ เปลี่ยนหมายใหม่เนาะรอบนี้ หมายเก่าจะอยู่ด้านล่างลงไปอีกครับ ด้านล่างลงไปอีกประมาณกิโล 2 กิโล รอบนี้ขึ้นมาด้านบน มื้อนี้บรรยากาศฝนอยากตกรินจักหน่อยครับ ซึ่งอาการของผมก็เสียงแหบเสียงหายครับ พอดีเป็นหวัดลงคอเนาะ ไป มาฮอดแล้วก็สิพากันฮองท้องก่อนครับ กินข้าวต้มขนมฮองท้องก่อน ก่อนที่สิออกเดินทางไกล ตั้งเป้าไว้ว่าจะย่างจัก 500 โล <laughs> ย่างประมาณนั้น อันนั้นก็ติ๊กไปนำ จักสิย่างไหวบ่ไหวล่ะ อาการก็พอปานนี้ครับ เตรียมอะไร เตรียมอุปกรณ์ ยาแก้ไอ ยาแก้ไข้ เตรียมมาเบิดครับ นะ วางกัน นี่ครับ จอดเซเว่นซื้อข้าวต้มฮ้อนๆ มากิน พอให้เสียงกลับมาจักหน่อย ไป พักกินข้าวจักคราวครับ ทำการซ่อมบ่วงจักคราวครับ กินข้าวอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ สิซ่อมบ่วงครับผมบัดนี้ เพราะว่าบ่วงสามหลังนี่บ่ได้เอาใส่หลักเนาะ <laughs> เป็นบ่วงดีดครับ ต้องเอาสว่านเจาะฮู เจาะฮูแล้วก็ขัน โคตรยัง
ทำไมไอ้เสียมมาเนี่ย ไอ้เบิ่งหุ้ยปูนี่
นี่ก็ปูน้ำเด้
ฮะ
ลืมเอาเสียมยังไงอยู่ เดี๋ยวซ่อมบ่วงจักคราวกัน
ป๊าด ได้ ทำไมไอ้เสียมมาเนี่ยเจ๊ พี่ ไอ้บ่ต้องสืบเลยพี่
เห็นอยู่หุ้ยปูฮูไง
ป๊าด หลายเลยพี่
ไปครับ ออกเดินทางครับผมบัดนี้ อุปกรณ์แล้วก็เสบียงก็เตรียมไว้พร้อมนะครับ ขนมปัง ขนมปังน้ำ ขนมลูกอมแก้เจ็บคอ พาอัน
สวัสดีครับผม
สวัสดี ว่าในมื้อนี้
มื้อนี้ก็ตั้งเป้าไว้พอได้ขั่วแลงเท่านั้น คิดว่า
เอามาขั่วแลงก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ตั้งเป้าขั่วแลงก่อนอันดับแรก
หนังกระติกไปนำเนาะ เพื่อพออย่างนี้ หนังกระติกใส่ถุงไผ่ ไปครับ ออกเดินทางครับผมบัดนี้ เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว รถก็โอเค ล็อกเรียบร้อย มาใส่รอบนี้ก็อยากล้าแหน่จักหน่อยนะครับ มาอยากช่วงปลายฤดูกาลหาหนูแล้ว แต่ว่าก็อยากมาเนาะ เพราะว่าว่างช่วงนี้ครับ เลยมาลองหาเบิ่ง หาไว้แต่พอได้อยู่ได้กิน แต่บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ มารอลุ้นนำกันครับ ตอนนี้ฝนก็ตกรินละ เริ่มออกไม้แล้วครับ ใส่บ่วงนำกันครับผม ไป ย่างหาหม่องใส่งามๆ กันนะ ย่างใส่บ่วงมาได้ประมาณ 40-50 หลังครับ ครับ ใส่นำคันแทนามา ใส่มานี่แหละ แล้วก็ลงมาใส่ในไฮ่นาครับ เบิ่งครับ สิ่งที่ผมมาพ้อ อ๋อ เป็นจั่งซี้ หนูติดบ่วงเขาเจ้าครับ ลากมาอยู่นี่เลย มันจะค้นละนี่ครับ ตัวบักใหญ่เด้อนี่ เบิ่งจากหู หูบักใหญ่เลยครับ หูกับหัวนี่ หัวบักใหญ่เลย โอ้ ไป ผมก็สิรอลุ้นเบิ่งว่าจะติดบ่วงผมนำบ่เนาะ รุ่นนี้ นี่ครับ ฮูบักหลายเลย ขอบไฮ่นาจังซี่ ด้านนั้นผมใส่มาเกือบ 20 หลังครับ ฝั่งเดียวเลย แล้วค่อยลงมาใส่ทางไฮ่นาเนาะ โอ้ ว่าอยู่แนมเบิ่งเป็นอิหยังกันเลย มีบ่วงเขาเจ้านำครับ ไป ใส่ต่อครับผม มาลองบ่วงใหม่ครับ เป็นบ่วงเบอร์ 0.6 มี เขาเอิ้นว่าพลาสติกเคลือบเนาะ เป็นลวดสลิงครับผม ไป ใส่นำกันไปเรื่อยๆ ครับผม เจ้าของนาเพิ่นมาสูบปลาครับ นี่ สูบหนองสาดีเนาะ เพิ่นว่าเกือบมันจูดป่าหญ้าพอดี เลยขออนุญาตเพิ่นใส่แล้วล่ะ เลยว่าเอาใส่ก่อนเลย เดี๋ยวมื้อรุ่นค่อยสิจูดแล้วครับ นี่ครับ หม่องที่ผมจะใส่ต่อไป อยู่นำร่องน้ำนี่เนาะ มีหมายอยู่ครับ มีหมายใส่อยู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็เอาบ่วงออกไปแล้ว ขออนุญาตเจ้าของนาเรียบร้อยครับ แค่มันมาจูดก่อนว่าซั่น ครับ ผมใส่ไว้แล้วลังหนึ่ง นี่ อยู่ในนี่แหละ ใส่ไว้แล้ว หมายไว้เรียบร้อยครับ คลองมีแต่คลองงามๆ ครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ เบิ่งนำกันครับ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ เป็นแปลงงามๆ เลย เกือบมันจูดก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า ไป ใส่บ่วงครับ น้ำก็คือสิบ่ไหลขึ้นมาฮอดหม่องผมใส่บ่วงดอกติเนาะ ได้ที่เลยครับ คลองผักบุ้งคลองนี่ เจ้าของนาเพิ่นสูบน้ำมาทางนี้ครับ สวยแล้วครับ ใส่บ่วงทางนี้บักหลาย แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นสูบน้ำมาทางนี้เบิดเลย บ่วงผมเลย จมน้ำเลยครับ โอ้ อีกหลายหลังอยู่ครับทางหน้า ต้องได้กู้ออกแล้วครับ บ่รู้ว่าน้ำสิขึ้นอีกหลายบ่เนาะ เพราะว่าทางนี้ก็มีอีกนี่ครับ เจอแต่อุปสรรคครับมื้อนี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งทางพุ้น ใส่แล้วแล้ว เขาเจ้าก็มาอัดเฟืองพอดี บ่รู้ว่ารอบนี้จะได้หนูหรือว่าบ่ได้เนาะ ต้องรอลุ้นเบิ่งครับ เสียงก็บ่ได้มีขึ้นมาอยู่เด้อครับ เสียงแหบ ตอนนี้ก็บ่าย 3 กว่าละ เดี๋ยวจะย่างกลับคืนไปรถเลยครับ ย่างยามไปคร่าวๆ จะคืนไปรถเลย พอแล้วครับ บ่ใส่ละ บ่วงเหลืออยู่จักหลังนี่ เหลืออยู่ประมาณ 30 นี่นะครับ ไป พอครับ เป็นแบบนี้ละท้อเลย ปวดหมายนำครับ ย่างมาทางหน้าจักหน่อยครับ มีบ่วงที่จมน้ำอยู่บ่เนาะ นี่แหละครับ พ้อแต่แนวอีหลีมื้อนี้มาใส่บ่วงรอบนี้ มาตัดหญ้าข้างบ่วงครับ ก็แม่นอยู่ดอกไฮ่นาเขาเจ้าเนาะ นี่ครับ โอ้ ต้องได้ถอดบ่วงออกด้วยบ่เนี่ย มันเป็นแค่คันเดียวครับ นะครับ ตลอดแนวเลย บ่วงผมอยู่ใดแน่เลยบัดนี้ กลับไปพักก่อนครับ กลับไปเถียงหม่องจอดรถก่อน บ่ไหวแล้ว นี่ สิคือบ่เนาะ ผมบ่รู้เลยว่าบ่วงผมอยู่ไสแน่บัดนี้ โอ้ย หนูก็บักหลาย นี่ก็แนวแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ตัดหญ้า น้ำเข้าร่องน้ำ รถจัดเฟียงครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ มีได้ไปกินอยู่บ้านบ่ ครับ กู้บ่วงออกก่อน เมื่อยถิ่ม ไปพักเซาเมื่อยก่อน ค่อยจะมาเลาะเบิ่งใหม่ครับ น้องก็ใส่อยู่พุ้น นั่งพักเซาเมื่อยจักคราวครับ เดี๋ยวค่อยจะดังไฟไว้ถ่าน้องเนาะ บ่รู้ว่าจะพากันเฮ็ดหยังกินครับ ดังไฟไว้ให้มันเป็นถ่าน แล้วก็จะหุงข้าวก่อนครับ แล้วค่อยจะหาแนวกินเนาะ อากาศกำลังดีเลยครับ บ่หนาว ลมเย็นดี กลางไฮ่นา เดี๋ยวมื้อแลงไปยามบ่วงนำกันครับว่า ผลจะเป็นจั่งใดเนาะ ทั้งมีฮอยกวน บ่ว่าจะเป็นเกี่ยวหญ้า เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด สูบน้ำเอาปลา แล้วก็น้ำไหลมาหาบ่วงผมเบิดเนาะ แล้วก็อีกนาหนึ่งก็อัดเฟืองครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ รอลุ้นมานำกันครับ
แล้วเนาะ
ใส่บ่วงแล้วแต่ 4 โมงเนาะ นั่งคุยกันเล่น รอเวลาไปยามบ่วงครับ บรรยากาศยามแลงอยู่กลางทุ่งมหาสารคามครับ
แห่ไต้มันสิเป็นคลอง
นั่งคุยกัน
ต่อกัน
โซเลกัน
มันสิเป็นสาปลาหลายๆ ดอก หม่องผมไปตึก สาเลี้ยงปลาเขาเจ้า
ไป เดี๋ยวจักหน่อยรอลุ้นนำกันครับ
แม่น
ไปยามบ่วงครับผม
บ้านแห่ไต้นั่นล่ะ
ไปยามบ่วงแล้วกลับมาก็จะมาเฮ็ดแนวกินกินเนาะ รอลุ้นนำกันครับว่าจะมีหยังมาเฮ็ดกินบ่
แม่นๆ มันสิเป็น
ความหวังอยู่นำการยามบ่วงรอบแรกครับ ที่จะมาหาแนวกินเนาะ ต้องเอามากินข้าวแลงก่อน
แม่อยู่นี่ติตัวนี้
นี่ครับ บรรยากาศ ไปครับ ออกล่ายามบ่วง ออกยามบ่วงกันละ ตอนนี้ 6 โมง 40 โดยประมาณ พระอาทิตย์ตกฟ้ามืดแล้วครับ เอาอุปกรณ์ไปยามบ่วงนำ เพื่อพ้อหนูแล่นนำทาง บ่ถืกบ่วงสิก็ใส่เลยครับ โอ้ ยามมาได้สามหลังครับ จากนั้นมาเนาะ นี่หลังที่สามครับ อุ้ย เราจะระวัง ระวัง ระวัง ไปกันต่อ เรื่องฮอยกัดครับ กัดถืกแต่พลาสติกเนาะ แต่ว่าลวดยังอยู่ครับ ไคแน่ครับ เขาเจ้าปล่อยน้ำคืนเนาะ เขาเจ้าเอาน้ำเข้าหนองสาคืนครับ หลังจากที่เขาเจ้าสูบปลาแล้ว ผมก็เลยได้พอได้ย่างได้ยามบ่วงเนาะ คันแม่นเพิ่นบ่เอาน้ำคืนลงหนองสานี่ ผมย่างยามบ่วงบ่ได้แทน ยังเป็นเงียบๆ อยู่ครับ ย่างยามไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าในร่องน้ำนี่จะหลายสิบหลังอยู่ครับ ตื่นน้ำมาบ่หนู เอาไปเฮ็ดกินก่อนครับ เอาตัวน้อยไปเฮ็ด อันนี้ยามแล้ว แล้วได้ตัวหนึ่ง อันนี้ยามทันแล้ว ที่ทันได้ยาม
บ่ เอาพยายามบ่ได้ แค่มันเงี้ย แค่มันเกิดอยู่
ไป เฮ็ดถ่าเลยเด้ มันนั่นสายน้ำหาตอก ตอกเหี่ยถุง ไป ยามบ่วงต่อครับ ให้น้องเอาหนูไปเฮ็ดท่ากินข้าวแลง ข้างนี้บ่มีละ ฮะ
มันหลุดบ่วงเขาเจ้ามา
บ่วงเขาเจ้าหัก หลุด เฮ็ดบ่วงเขาเจ้าหัก หลุดมา มาถืกอยู่กลางคันแทนาเลย
แล้วผมสิเฮ็ดท่า
โอเค ไป ยามบ่วงต่อครับ 70-80 หลัง บ่วงแถวนี้ได้เฮ็ดใหม่ทุกหลังเลยครับ เนี่ย ตำบ่วงมาไว้ในสภาพนี้ ได้แก้ใหม่ 10 กว่าหลังแล้วอยู่นี่ หนูหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถืกบ่วงเนาะ ใส่ไว้คือเก่า ไป ไปเรื่อยๆ ครับ ได้แต่งบ่วงใหม่เกือบทุกหลังเลยครับ คลองนี่หนูหลายอีหลีครับ แต่ว่าบ่ถืกบ่วงเนาะ นี่ครับ ผมใส่ไว้เกือบ 20 หลังครับ คลองนี่ มีแต่หมายหนูผมเน้น หมายบ่วงหนูครับ อุ้ย โดน โดน ขออนุญาตวาง โอ้ ถืกหม่องนี้ตัวนี้ ขออนุญาตวางฝาละ โดนครับ โดน บ่วงใส่ต่อบ่ได้แล้วครับ เก็บกลับเลยบัดนี้ โอ้ ฮอยกัดบ่วง ไป ถอดไม้ครับ มันหมานเด้อปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากินทางไกล น่าจะออกจากฮูนี่ครับ ฮูด้านล่างนี่เนาะ มันก็สิแล่นเข้านี่ครับ ไป ไปเรื่อยๆ ครับ เจออีกตัวหนึ่งครับ หนูน้อย ยามบ่วงเรียบร้อยครับ เบิ่งพ่อครัวกำลังคั่ว
คั่วเด้อครับ มันนี่ดิ เสียดายมัน หนูท้องขาวตัวนี้มาบ่ทัน ย่านมันเดิก
ว่ามันหนูอันกำลังออกจากฮูนั่นดอก มันคือนิ่งคือแท้วะ ใส่กลางหัวเลย ตาสวนมุกกอกออกเลย
ได้รุ่นนี้พุละโตไข่เนาะ มาแต่นี่ไปฮอดมื้อเช้า บ่ได้อยู่บ่มื้อเช้า
เดี๋ยวกินข้าวแล้วค่อยไปรอเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
แม่น
ค่อยกลับมาพัก เพราะว่ามันแต่เว็นอยู่นี่
แม่น ผมก็ว่ามันแต่เว็นแหละ
หนูมันแต่เว็น มันก็บ่ได้ว่าจะออกแต่เว็นนะ จัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพยายามไหม
ซึ่งมันตื่นเคียงสูบน้ำโซนทางไหน
ทางอ้ายหนูมันแล่นอยู่ข้างคูหญ้าหลาย สองตัวสามตัว มันหักยิงบ่ทัน ก็เลยว่าสิยับบ่วงขึ้นไปถ่ามันเนี่ย ยับขึ้นไปคูหม่องมันน่ะ
สำหรับผมนี่ก็เผ็ดบ่คัก คนนี้นี่ สำหรับผมนี่ แต่ว่าสำหรับ
ไปครับ เตรียมตัวกินข้าวนำกันครับ ข้าวแลง
นำแม่นบักใหญ่พุ่นดอก คั่วกินเสยน่ะ ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา ตัวมันสิเหลือ มันสิกล้าบ่ถืกอีกจักตัวก็ยังฮู้ไปตัว เป็นจังหวัดมื้อเช้า พอดีกับกิน
นะครับ กินข้าวขั่วหนูแล้วแล้ว กินขั่วหนูกับข้าวเจ้าครับมื้อนี้ ยาแก้ไอก็กินเบิดแล้วครับ <laughs> ไอคักไรก็ได้ กินขั่วหนูเราจะได้กินยาพาราไปอีกครับ นะ น้ำปิ้งไก่บ่ เอา จัดไปเฮา มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ มารอบเมื่อกี้บ่ได้กินเนาะ ผมไปสั่นตอกเด้อขวด
หนูกับมันดีเนาะ
อันนี้มันเด้หนาวแล้ว อากาศพอดีเลยเดือนมืด อากาศเป็นบ่ลมแฮงนะ หนูบ่ตื่นนะ กลับมากางเต็นท์นอนแล้วครับ เบิ่งทรงรอบนี้บ่คือรอบแรกเนาะ รอบแรกยังว่าได้หนูหลายตัวในช่วงที่ยามช่วงหัวค่ำนะครับ รอบนี้มาได้หนูแค่สองตัว หนูน่าจะน้อยลงคักแล้วล่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งมันอ้นฮูครับ อุดฮูไว้ น่าจะออกลูกกันอยู่ ครับ เที่ยงคืน 13 นาที ไป ผมก็สิพักผ่อนครับ พ้อกันตี 4 ตี 5 ครับ ไปกู้บ่วง เบิ่งนำกันครับว่าจะได้ลุ้นโตอีกบ่ ไปครับ ได้เวลาไปยามบ่วงรอบเช้าแล้ว ตี 5 12 นาที ยามบ่วงครับ ไปกู้บ่วงเลยบัดนี้ ฟ้าก็กำลังแจ้งครับผม บ่ซูนเลยครับ ย่างกู้บ่วงมา 70-80 หลังแล้วครับ บ่ทันได้มีหนูถืกบ่วงจักโตเลย หากินยากคักรอบนี้ ถืกครับ หลังสุดท้าย เดินทางมาหลังสุดท้าย จับหางก่อน เกือบสุดทางแล้วครับ ยังอยู่หนึ่ง สอง สาม สามหลังสุดท้ายครับที่ว่าได้กู้ ไป ไปครับ มาเบิ่งผลงานรอบเช้า รวมของผมเบิดคืนเลยล่ะ มันแต่รอบเช้า ได้หนูสามตัว นี่ครับ ถุงละตัว มีแต่ตัวน้อย ส่วนทางนี้ได้จักตัวก่อน ทั้งเบิดห้าตัว
ห้าตัว
ในกล่องสามครับ ในถุงนี่สองตัว หนูเป็นตาถืกบ่วง ถืกบ่วงคือหยังนี่ครับ แต่ว่าผ่านหลายหลังอยู่เด้ ตัวหนูเทาๆ ก็งามๆ อยู่ครับ
นี่ตัวนึง
มันผ่านบ่วงหลายหลังอยู่ แต่ว่าหนักบ่ถืก ไปครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ของนำเถียงออกเนาะ เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับบ้านครับ เพราะว่าน้องไปเข้างานต่อ ไป เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เมี้ยนของไว้หน้ารถกัน ฮกแฮงครับ